โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ผมในเกม PES สองพันยี่สิบ นะครับ ก็วันนี้มาดูอีเวนต์ใหม่ประจำวันจันทร์กันนะครับ ก็จะพามาดูกับแพ็คที่น่าสนใจมากนะครับของวันจันทร์นี้นะครับ ก็มีบล็อกดาวของอ่าเป็นบล็อกดาวของรวมดาวรวมนะฮะมีทั้งนำด้วยก็เมสซี่ ดี เค อาร์ นอยเออร์ครับโอมายังบ็อกบาร์ก็มีหลายตัวนะครับเวอร์ชัน base player แล้วก็มีแพ็ค Club Selection นะครับ ของบาเยิร์นมิวนิคแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ก็ไบเออร์ก็มีหลายตัวน่าสนใจครับ ก็แล้วถ้าใครอยากจะสุ่มกันนะครับเช่นตัวนี้ที่น่าสนใจเลยครับคลาวฮาวเวิร์สแล้วก็มีหลายตัวครับที่น่าสนใจนะครับ แต่แพ็คที่น่าสนใจที่สุดก็คือนี่ครับ ซีบราเยิร์นมิวนิคครับ มาดูตั้งแต่ตัวแรกกันนะครับ อ่าเดวี่นะครับ อายุ สิบเก้า ปีครับ เป็นดาวรุ่งของทางบราเยิร์นมิวนิคนะครับ ก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ มาดูกัน stat เนี่ยค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับนะครับ speed ต้น เก้าสิบแปด นะครับ speed เก้าสิบเก้า นะครับเป็นดีกินที่สูงมากๆนะครับ ใช้เท้าก็สามเท่ากันนะครับ skill เนี่ยน่าจะเป็นครบ สิบ skill นะครับ ก็มาดูฝั่งทางกองหลังนะครับ เป็นเฮอร์นันเดสนะครับ เฮอร์นันเดสอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ ก็มาดูทางฝั่งหน้าของค่า overall กันบ้างนะครับ overall เนี่ยของทางกองหลังเนี่ยถือว่ามีเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะครับ ไม่ได้แย่มากก็ไม่ได้ดีมาก แต่ก็พอใช้ได้นะครับ speed แปดสิบเจ็ดนะครับ การโหม่งก็ แปดสิบเจ็ด ถือว่าใช้ได้นะครับเฮอร์นันเดสสำหรับใครที่สนใจกองหลังก็เฮอร์นันเดสก็สามารถใช้ได้ครับ มาดูนี่ครับโทมัสมุลเลอร์ครับวัยสามสิบปี ยังเก่งอยู่นะครับโทมัสมุลเลอร์สกอร์แปดสิบเก้าโหม่งแปดสิบเก้าครับ speed แปดสิบห้าครับน่าจะน้อยไปหน่อย ยิ่งเพิ่มแปดสิบห้าก็ไม่ค่อยเยอะเลยกลางๆนะครับ กระโดดแปดสิบแปด stamina นะครับ ก็เก้าสิบเก้าก็ถือว่าใช้ได้ครับสุดยอดมาก การใช้เท้าสามเท่ากันครับ skill น่าจะมีครบสิบ skill นะครับ คิดว่า ดาวิดอาราบาครับตัวนี้ ใครสุ่มได้เนี่ยถือว่าโชคดีมากครับเพราะว่าเป็นดีมากนะครับของเกมนี้ เป็นตัวแบ็คท็อปของเกมนี้เลยนะครับดาวิดอาราบา ความเร็วแค่เก้าสิบครับแต่ว่าเล่นเกมเกมรับเนี่ย น่าจะดีมากเลยนะครับสำหรับใครที่ได้ไป ball control แปดสิบเก้าครับ dribbling แปดสิบหกครับ low pass แล้วก็วางบอลสั้นบอลยาวเก้าสิบกับเก้าสิบเอ็ด speed ต้น speed ปลายก็พอๆกันครับ stamina เก้าสิบครับ มาดูโจชัวคิมมิดครับโจชัวคิมมิดวัยยี่สิบสี่ปีครับอายุโอ้โหตัวนี้ ผมเรียกว่าดาวรุ่งของบาเยิร์นของจริงครับเพราะว่าถ้าเขาอยู่กับบาเยิร์นนานๆไปเนี่ย เขาน่าจะเป็นตำนานของบาเยิร์นเลยครับเพราะว่าเป็นตัวที่เก่งมากคนที่เก่งมากครับ ความสามารถเยอะมากครับเล่นได้ทั้งแบ็คขวาแล้วก็ทางกลางรับนะครับ ดูครับ stat ดีมากนะครับ ถ้า อัพจนถึงเลเวลตันเนี่ยจะเป็น มีโออสูงถึงเก้าสิบเจ็ดนะครับโอเคครับเตียโก้อัลคันตาร่าครับตัวนี้ก็อยู่กับบาเยิร์นมา ได้สักพักหนึ่งนะครับก็ตัวที่โอ้ผมบอกเลยถ้าได้ เตียโก้เนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับเดี๋ยวตัวนี้ เพราะว่า stat เขา มี สีเขียวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่ใช่เยอะหรอกครับก็ไม่ไม่เยอะหรอกครับแต่ก็ เรียกได้ว่า stat เขาดีมากครับอยู่ในเกณฑ์เก้าสิบทั้งหมดเลยดูครับการวางบอลสั้นบอลยาวเนี่ยเก้าสิบนะครับ เก้าสิบขึ้นหมดเลยนะครับดูครับ ball control อะไรอย่างเงี้ยนะครับ dribbling เก้าสิบเจ็ด low pass เก้าสิบเก้านะครับปั่นโค้งเก้าสิบสามนะครับ speed ไม่มีเท่าไหร่แต่ก็ พอใช้ได้นะครับ ก็มาดูฝั่งทาง นี่ครับเลวานดอฟสกี้นะครับตัวนี้ ดีแล้วนะครับตัวนี้อายุสามสิบเอ็ดปีแต่การจบสกอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องดูมากครับเพราะว่าดีอยู่แล้วตัวนี้ ท้ายมานูเอลนอยเออร์ครับดีสุดๆเลยตัวนี้ อายุสามสิบสามปีแล้วนะครับ stat ประตูก็เก้าสิบเก้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้นะครับก็ ใครที่ต้องการที่จะสุ่มก็สุ่มได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่คุ้มมากนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ